หย่าตามนัดของกานต์วิภากรค่ะ
กานต์วิภากรเปิดใจทางโทรศัพท์กับ NineEntertain ถึงสาเหตุที่ตนไม่เดินทางไปเซ็นใบหย่าตามนัดที่สำนักงานเขตบางเขน ว่าเป็นเพราะต้องการตกลงเรื่องลูกและค่าเลี้ยงดูกับสามีให้จบซะก่อน แต่เมื่อยังไม่มีการพูดคุยกันตนจึงไม่เดินทางไปตามนัดค่ะด้านร็อกใจสั่งมาเสกโลโซที่เดินทางไปยังสำนักงานเขตบางเขนในช่วงสายวันนี้ พร้อมทีมทนายความเพื่อเจรจาการหย่ากับภรรยากานต์วิภากรก็ยืนยันว่าได้มอบหมายให้ทนายความแจ้งกานต์วิภากรแล้ว ว่าให้มาเจรจาเรื่องหย่าในวันนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งอีกฝ่ายก็รับทราบ แต่เมื่อภรรยาไม่มาตามนัดร็อกเกอร์ใจสั่งมาก็จะให้ทีมทนายความรวบรวมเอกสารเพื่อยื่นฟ้องหย่าภรรยาภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเนี่ยเขาไม่ต้องมาเลี้ยงดูลูกเลย นะแต่ว่าครอบครองร่วมกันสบายมากเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกเขาอยากไปหาแม่เขาพี่ไม่ห้าม พี่สบายมากพี่สบายมากแม่คนโสดนี่ดีนะ รู้งี้หย่าตั้งนานแล้วเนี่ย
ส่วนข่าวที่ว่านางงามจักรวาลนาตาลีเกลโบวาถอนตัวจากการทำงานเพลงร่วมกับเสกโลโซเพราะข่าวเช้าที่เกิดขึ้นร็อกเกอร์คนดังก็โต้ว่าไม่มีการถอนตัวใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าทางทีมงานของนาตาลีโทรมาขอให้เลื่อนการทำงานด้วยการออกไปก่อนสักระยะค่ะ
เขาบอกเสกไอขอเลื่อนถ่ายก่อนนะ พี่ก็เข้าใจป่ะเขาวุ่นวายอ่ะเข้าใจป่ะเราก็ต้องสุภาพบุรุษได้ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวไปปาร์ตี้กัน เรามีการเซ็นสัญญาไปหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเขาไม่ได้ถอนตัวเลย เราเป็นผู้ใหญ่เราทำงานแบบผู้ใหญ่เข้าใจไหมมันมีสัญญงสัญญานะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะ